มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักแสดงตลกดังพัคจีซอนเสียชีวิตพร้อมคุณแม่ วันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ สื่อในเกาหลี ได้รายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากตำรวจที่ระบุว่านักแสดงตลกพัคจีซอนและคุณแม่ของเธอถูกพบเสียชีวิตในบ้านพัก ย่านมาโป เมื่อเวลา 13:44 น.วันนี้ตามเวลาในเกาหลีใต้ค่ะ ทางตำรวจได้รับแจ้งจากคุณพ่อของพัคจีซอนในวันนี้นะคะ และได้ไปยังบ้านของเธอทันทีหลังจากที่ไม่สามารถติดต่อทั้งสองคนได้ค่ะ ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่ได้เปิดประตูเข้าไปในบ้านพักก็พบทั้งสองคนได้เสียชีวิตแล้ว โดยขณะนี้ทางตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและเก็บหลักฐานเพื่อระบุสาเหตุของการเสียชีวิตค่ะ ก่อนหน้านี้พัคจีซอนมีอาการป่วยมาโดยตลอด และได้รับการรักษาซึ่งคุณแม่ของเธอได้ย้ายมายังโซลนะคะ เพื่อใช้ชีวิตร่วมกับลูกสาว พัคจีซอนนับว่าเป็นนักแสดงตลกที่กำลังมีชื่อเสียงนะคะ เริ่มเข้าสู่วงการในปี 2007 ในรายการของสถานีโทรทัศน์ KBS เคยเป็นพิธีกรให้กับไอดอลหลายต่อหลายวง และก็รายการโทรทัศน์จำนวนไม่น้อยค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของพัคจีซอนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ